กลับมาเจอพี่สู้อีกหนึ่งครั้งนะครับนะสำหรับคลิปวิดีโอติว TPAT สาม ของเรานั่นเองวันนี้ครับพี่เอาในข้อสอบ TPAT สาม ใน part ที่มีชื่อว่าความถนัดด้านตัวเลขนะครับมาทำให้ดูกันดูโจทย์ข้อนี้กันลูก ข้อนี้ของเรานะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยกำหนดความสัมพันธ์มาให้จริงบ้านหน้าตาทำนองนี้เนาะอยากรู้ครับว่าแล้วตอนนี้ฮะไอตัวอะไรเอ่ยที่หายไปก็คือตัวนี้ครับมันตรงกับข้อไหนนั่นเองนะครับก่อนที่เราจะมาหาตัวอะไรเอ่ยกันนะครับเรามาดูก่อนไหมฮะว่าแนวเนี้ยเขาเรียกว่าแนวอะไรเนาะ เราจะเรียกแนวแบบนี้ครับคุณครับว่าเป็นแนวของการไขรหัสนะครับนะตัวเลขถูกไหมฮะไปดูก่อนว่าตอนนี้ครับเห็นไหมว่าเลขของเราเนี่ยครับโอ้โหมันเหมือนแบบสุ่มๆมาเกิดอะทันปะได้ไหมครับไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้ครับความสัมพันธ์ของตัวเลขเป็นยังไงแต่ได้ก็ว่าเราครับมาลองดูการเรียงตัวของตัวเลขนิดนึงนะลูกนะหนูจะมองเห็นว่าตอนนี้ครับเลขของเราเนี่ยครับมันดูจะเป็นการเรียงตัวจากแนวบนซ้ายมาล่างขวาจริงปะใช่ไหมครับคือถ้าเราไปดูแนวทะแยงอีกฝั่งหนึ่งบ้างเนี่ยหนูจะเห็นว่ามันไม่สามารถจะแบบหาความสัมพันธ์ได้ทันไหมลูกเนาะแต่ครับตอนนี้เลขของเราครับมันดูจะเรียงแบบนี้ตามทันไหมอันนี้ต้องมองให้ออกก่อนนะ เมื่อเรามองออกครับว่าความสัมพันธ์น่าจะเป็นการเรียงแบบนี้แน่เลยเนี่ยเราก็มาลองไขรหัสหน่อยว่าโอเคแล้วมันเป็นการบวกเป็นการลบเป็นการคูณหรือเป็นการหารอะไรทำนองนี้นะครับนะถ้าเกิดใครมองออกแล้วครับถือว่าตาดีมากเลยถ้าเกิดใครมองไม่ออกลองฟังเฉลยกันดูเฉลยนะครับเขาบอกงี้ครับว่าถ้าเรานะลูกนะเอาเลขนะครับสองตัวนะครับที่อยู่บนซ้ายเนี่ยจับมาบวกกันดูเช่นเที่ยวสี่นะลูกนะฮะบวกกับอะไรเอ่ยอ่ะสี่บวกสองก่อนแล้วกันเนาะ สี่บวกสองเนี่ยกลายเป็นอะไรทันทีเลยครับเฮ้ยกลายเป็นหกปะได้ไหมสี่บวกสองจะเท่ากับหกจบไปหนึ่งอันนะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฮะพี่เปลี่ยนสีบ้างนะครับเป็นสีเขียวบ้างไป เห็นสองไหมอ่ะเดี๋ยวพี่เอาสองเนาะไปบวกกับอะไรฮะสองบวกหนึ่งครับก็จะกลายเป็นอะไรพอดีเลยเฮ้ยกลายเป็นเลขสามจริงปะ ได้ไหมฮะได้ไหมฮะเขียนแล้วนะตอนนี้สองบวกหนึ่งนะครับเท่ากับสามมันอาจจะแบบว่าดูแบบวูดๆนิดนึงนะลูกนะลองดูดูเอานะนะครับถัดไปเพี้ยวหนึ่งครับบวกสามด้วยลูกหนึ่งบวกสามก็จะกลายเป็นอะไรพอดีเลยได้ไหมลองดูซิเอาหนึ่งนะฮะไปบวกนะฮะกับสามดูนะครับกลายเป็นอะไรพอดีเลยเนี่ยได้สี่จริงปะเฮ้ยก็จริงปะได้ไหมครับงั้นตอนนี้คิดว่าทุกคนน่าจะมองเห็นความสัมพันธ์ของมันเนี่ยเรียบร้อยแล้วก็คือว่าถ้าเราครับเอาเลขสองตัวนะลูกนะที่มันอยู่ตามแนวเนี้ยโอเคปะบวกกันจะกลายเป็นเลขตัวถัดไปเนาะ สองบวกหนึ่งเนี่ยก็ได้สาม หนึ่งบวกสามเนี่ยก็ได้สี่จริงไหมได้ไหมครับงั้นตอนนี้โดยสรุปครับเลขที่เราเห็นนะลูกมันมีเลขแปดกับเลขหนึ่งจริงปะพี่ก็สรุปเลยได้ไหมครับว่าเดี๋ยวเราเอาแปดกับหนึ่งนะครับมาทำอะไรกันมาบวกกันผลลัพธ์ที่ได้ครับจะต้องมีค่าเท่ากับตัวอะไรเอ่ยตัวนี้เนาะก็ตอบเลยไหมครับอะไรของเรามีค่าเท่าไหร่ลูกแปดบวกหนึ่งได้เก้าจบแค่นี้ตอบข้อที่สามเคลียร์ไหมครับ เคลียร์เนาะอันนี้ไม่ได้ยากนะครับนะแต่ว่าต้องหาความสัมพันธ์ให้เจอก่อนนะลูกถ้าเกิดหนูมองหาความสัมพันธ์เจอเรียบร้อยนะครับกระบวนการในขั้นตอนถัดไปมันก็จะง่ายนะครับจบเรียบร้อยสำหรับข้อนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ